รอบแรก
ไหน
รอบแรกเราได้ตัวนี้กันไปนะ
อ่าโอเค
ผิด
ต่อไปเราจะมาแกะกล่อง ตัวอันนี้กันนะ
กล่องอะไร
ถ้าจะมีเป็นนี้เลยมีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
เซเชอร์โรลี่
ตัวนี้ตัวนี้เซเซอรี่นะ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้แต่อยากได้ตัว secret นะ หรือไม่ก็ตัวเนี้ย หรือตัวเนี้ย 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 เดี๋ยวลองดูกันนะว่าจะได้ไหม
โอ้ยเซฉีกกล่องดีๆโอ้โห เซียฉีกกล่องดีๆสิลูก
อะไร
มันมีรอยปะให้ฉีกอ่ะ
อันนี้มีการ์ดไหม โอ้ โห
คุณกระจือ
ไม่ใช่ อะไรนะนี่ อ๋อฐานตั้ง
อ่านตั้ง
ไม่มีฐานตั้งเลย
มีทุกตัวค่ะ
หนูว่าไม่น่าได้ตัว secret มีการ์ด
<laughs> เห็นแล้วสิ
แต่แต่หนูลืมดู
ใช่ตัวที่อยากได้ไหม
ไหนไหนปาดู
ไหน
ต่อหน้า
การ์ด
โชว์กล้องหน่อย
กล่องเลยอะ
อะไร
โชว์กล้องหน่อยค่ะ
อาฉีกเลยค่ะ
โชว์กล้องหน่อยค่ะ
ได้ตัวไหนคะ
น่ารัก
น่ารักแล้ว
น่ารักได้ตัวไหนคะ
โอ้ย
อุ้ย
ตัวมีหาง
สีแดงเขาเป็นตัวอะไรคะเขาเป็นตัวอะไร
ถือดีๆค่ะถือดีๆค่ะกระเซยัง
เขามีอีกตัวหนึ่งด้วยไหมคะ
งัดมันสิคะลูก
ฮะ
คาเซียเขามีเพื่อนเพื่อนอีกตัวหนึ่งด้วยไหมคะขอโชว์
โชว์กล้องหน่อยลูกโชว์กล้องหน่อย
มี
โชว์
มันต้องมีเพื่อนอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะอยู่ในกล่อง
ดูเนี่ย มันต้องมีเพื่อนนะคะ
เอ้ยอยู่ในถุงอะลูก
มีไหมคะ
ยังไง
นี่นะคะเราจะได้เป็นตัว
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ใช่ไหม เราได้เป็นตัวนี้นะคะทุกคนทุกคนเราได้เป็นตัวนี้ เห็นไหมคะแล้วนี่
เอาฐานวางค่ะ มีสองตัวค่ะ
เรามีฐานนะคะ
การ์ด การ์ดไปไหนล่ะ
ถูกได้ไหมนะ ถูกไหมอะ
อ๋อผูกฐานได้ด้วย
ถูกไหมอะ
นี่ค่ะการ์ดค่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ฐานไม่ต้อง
การ์ดเก็บด้วย
ใส่ไม่ได้
ให้หมามาใส่ให้ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวประกอบ
ของมาม่าเขามีเพื่อนด้วยค่ะ
วิเพื่อนเขาน่ารักมากเลยนะครับเป็นแมว
ไหนโชว์หน่อย
อ่าโชว์กล้องหน่อยค่ะ
แมวสีดำ
อืมแมวดำโอเคโชว์ตัวนี้หน่อย
เดี๋ยวเอาแม่มาประกอบกัน ประกอบ
เอ้ยเบาๆค่ะลูก
นี่พอประกอบเสร็จมาแล้วครับน้องน้องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะดูนะ นี่นะคะจะเป็นนี้เป็นเป็นคน ร้องไห้พร้อม โบขาอะไรนี้นะแมวถือห้อยนี่ จะมี